JK โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะเป็นบ้านสวนออกแนวสไตล์โมเดิร์นลอฟท์ค่ะ ราคาก็น่ารักนะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ค่ะ เป็นที่ดินโฉนดอยู่เนินทรายเทศบาลเมืองตราดนะคะ ราคา 1,500,000 บาท โอนฟรีค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต ตัวบ้านสภาพใหม่มากค่ะ น่าอยู่เลยด้วยนะคะ 1ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีโถงรับแขก มีระเบียงนั่งเล่น ด้านหลังสามารถทำการเกษตรได้ค่ะ ปลูกทุเรียน ปลูกมะละกอนะคะ รูปแปลงสวยงามค่ะ มีความสงบ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ พื้นที่ 1 ไร่นะคะ 1,500,000 บาท เนินทราย อำเภอเมือง จังหวัดตราดนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ท่านสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่ หรือว่าต้องการคุยรายละเอียด ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อทักหาผู้ขายได้เลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ช่วยกันส่งสติกเกอร์ให้ JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ